ข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางโนรีประจำค่าย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าสะอ้านบูรณสินอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานที่ปฏิบัติ มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มเวลา โดยภาระงานที่ปฏิบัติมีทั้งหมด ห้า ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง จากข้อข้างต้น ส่งผลลัพธ์ให้กับโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อ หนึ่งจุดสอง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีผลลัพธ์คือ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ข้อ หนึ่งจุดสาม มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลลัพธ์ที่ได้จากข้อข้างต้น ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบ กิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดสี่ การดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้อ หนึ่งจุดห้า การดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีแผนการดำเนินการนิเทศการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายใน ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ผลลัพธ์ที่ได้คือ ครู ผู้บริหาร มีวิจัยในชั้นเรียน หรือผลงานทางวิชาการอย่าง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่ สองจุดหนึ่ง การดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ข้อที่ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนมีรูปแบบหรือคู่มือ สารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ข้อ สองจุดสาม การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อ สามจุดหนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การบริหารการจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม ในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง การจัดตั้งเครือข่าย ผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ข้อ สี่จุดสอง การดำเนินการระดมทรัพย์เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ โรงเรียนวัดท่าสะอ้านได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อ ห้าจุดหนึ่ง การเข้ารับการอบรม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นประจำต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำเอาความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ข้อ ห้าจุดสอง การนำเอาความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาครูและผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา ที่พัฒนาผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง นโยบายและการวางแผนการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน หนึ่ง สภาพปัญหา นักเรียนคือหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน จึงมีความตระหนักให้ความสำคัญและเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่สถานศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายต้องร่วมกันหาแนวทางเป็นรูปธรรมในการร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เรียนรู้อย่างมีความสุข สอง วิธีดำเนินการ ข้อที่ หนึ่ง ศึกษาสภาพทั่วไปของโรงเรียน ชุมชน ความเข้มแข็งของเครือข่าย เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัย และภัยจากสภาพแวดล้อม ข้อที่ สอง กำหนดมาตรการหลักเพื่อป้องกันและแก้ไข ข้อที่ สาม กำหนดมาตรการเสริมให้เหมาะสมกับความเชื่อ วัฒนธรรม และประเพณีของท้องถิ่น และสภาพความเสี่ยงของท้องถิ่น ข้อที่ สี่ กำหนดกิจกรรมสนับสนุน มาตรการหลัก และมาตรการเสริม ข้อที่ ห้า กำหนดเวลาและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เป้าหมายมีดังต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนทุกคนในโรงเรียนวัดท่าสะอ้านได้รับการคุ้มครองดูแลความปลอดภัย ข้อที่ สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน มีแนวทางในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยกับนักเรียน ข้อที่ สาม เครือข่าย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ประเด็นท้าทายเรื่องที่ สอง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การพัฒนารูปแบบนิเทศภายในออนไลน์ แบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการ Active Learning และ พี แอล ซี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของนักเรียนโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน หนึ่ง สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประสบปัญหาในด้านต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนขาดแคลนเครื่องมือสื่อสาร ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับรูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของครู และรูปแบบต่างๆ สอง วิธีดำเนินการ หนึ่ง ประชุม วางแผน และเตรียมการ สอง ตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจน สาม ปฏิบัติการนิเทศแบบเป็นกัลยาณมิตร สี่ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี และ หก พัฒนาและปรับปรุง สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ข้อที่ หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญา ที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม สามารถอ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ข้อที่ สาม ร้อยละ แปดสิบ ผู้เรียนระดับป สี่ ถึงป หก สามารถอ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต วิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ มีการบูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ข้อที่ สี่ ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม สามารถอ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต เก่งวิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ข้อที่ ห้า คะแนนสอบ อาร์ ที ของป หนึ่ง สูงขึ้น ข้อที่ หก คะแนนสอบ เอ็น ที ของป สาม สูงขึ้น และข้อที่ เจ็ด คะแนนการสอบ โอเน็ต ของป หก และม สาม สูงขึ้น